เจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมกำลังเข้าควบคุมเหตุไฟไหม้โรงงานเครื่องสำอางในนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังโซน 3 ซึ่งเป็นโกดังเก็บสินค้าประเภทน้ำหอมไฟยังลุกไหม้อยู่ในตัวอาคารเจ้าหน้าที่ควบคุมให้อยู่ในวงจำกัดเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้รับบาดเจ็บ1รายส่วนโครงสร้างอาคารที่ถูกไฟไหม้เริ่มทรุดตัว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีรายงานพบผู้ป่วยโควิด -19 รายใหม่เพิ่ม208รายและมีผู้เสียชีวิต2รายด้านผู้ว่าราชการจังหวัดออกคำสั่งผ่อนคลายมาตรการควบคุมการก่อสร้างบางประเภทที่มีความจำเป็นที่จังหวัดนนทบุรีมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม200รายส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม318รายและเสียชีวิต4รายทั้งหมดเป็นผู้มีโรคประจำตัว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเผยเตรียมปรับพื้นที่อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่1ในโครงการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเฟส 2ที่ยังไม่เปิดใช้งานเป็นโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วยโควิด -19 แทนโรงพยาบาลสนามบุษราคัมที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ได้ถึงสิงหาคมนี้ซึ่งมีพื้นที่รองรับเตียงผู้ป่วยได้มากกว่าถึง3เท่าตัว